เครื่องทำความสะอาดระบบไอน้ำค่ะ Jadever Steam Cleaner ค่ะ เครื่องมือที่ใช้สำหรับทำความสะอาดคราบสิ่งสกปรก ขจัดคราบน้ำมัน ไรฝุ่น เชื้อรา ฆ่าเชื้อโรคต่างๆ ด้วยไอความร้อน โดยไม่ต้องใช้น้ำยา ไม่ต้องกังวล เรื่องสารเคมีตกค้างได้อย่างสะอาดหมดจด และมาพร้อมกับนะคะถังน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ แต่ขอแนะนำนะคะว่าใส่น้ำเพียงแค่ หนึ่งจุดสาม ลิตรเท่านั้นค่ะ กันน้ำจะพุ่งออกมานะคะ เวลาที่น้ำเดือดนะคะ
Okay.
เครื่องทำความสะอาดระบบไอน้ำเหมาะกับทำความสะอาดสิ่งของเฟอร์นิเจอร์หลากหลายประเภท เช่น พรม ผ้าม่าน เก้าอี้ผ้า ไส้กรองแอร์ ห้องเครื่องยนต์ อุปกรณ์ครัว พื้นผิวกระเบื้องที่ติดคราบน้ำมันที่ล้างออกยากและอันนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะภายในกล่องค่ะ ก็จะเป็นนะคะหัวแปรงนะคะแบบต่างๆที่สามารถทำความสะอาดได้ตามการใช้งานของคุณลูกค้าเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีเป็นก้านข้อต่อนะคะ ตัวนี้เลยคือใครที่บอกว่าอยากจะทำความสะอาดในที่สูงค่ะ ไม่ต้องใช้เก้าอี้ต่อไป เพราะว่าตัวนี้ค่ะน้ำมีขนาดที่ยาวนะคะ แล้วก็สามารถทำความสะอาดผ้าม่านได้เลยค่ะ แล้วมาพร้อมกับนะคะ อุปกรณ์นะคะไม่พอแล้วเราก็ยังมีเป็นกระเป๋านะคะไว้ใส่นะคะสำหรับอุปกรณ์เสริมแบบนี้ได้เลย และยังไม่พอค่ะ เรายังมีนะคะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์แถมให้ไปในกล่องด้วยค่ะ กำลังไฟ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ปรับความร้อนได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สามร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ใช้เวลาทำความร้อน สาม นาที ตัวทำระบบความร้อนเป็นสแตนเลส ทำความร้อนด้วยตัวเอง ไม่มีปุ่มปรับความร้อนแรงดันตัวเครื่อง ห้า บาร์ หรือ เจ็ดสิบสอง พี เอส ไอ ใครที่บอกว่าสนใจอยากได้เครื่องทำความสะอาดตัวนี้ก็สามารถนะคะ มาลองดูได้เลยที่ เจทเวอร์ ของเรา แล้วก็ยังมีรับประกันนะคะ ถึง หก เดือนด้วย นอกจากนี้ค่ะสำหรับตัวนี้เลยถ้าใครที่บอกว่าซื้อไปนะคะนั้นแนะนำนะคะให้เปิดวอร์มเครื่องก่อนนะคะ สามถึงห้า นาทีนะคะ จะได้นะคะใช้งานได้อย่างเต็มที่เลย และนอกจากนี้ค่ะ อย่าใช้งานนานเกินไปเพราะว่าความร้อนมันจะร้อนเกินนะคะ และขออนุญาตแนะนำอีกหนึ่งอย่างค่ะ อย่าเปิดนะคะน้ำตรงนี้นะคะ ตอนที่เครื่องยังร้อนอยู่ เพราะว่าน้ำอาจจะพุ่งใส่หน้าได้นะคะ อันนี้คือข้อระวังเลยนะคะสำหรับการใช้เครื่องทำความสะอาดระบบไอน้ำของเราค่ะ และช่องทางการสั่งซื้อนะคะ เจทเวอร์ ของเราค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook นะคะ Jadever Tool Thailand ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทางของ Shopee และ Lazada ที่ Total Tool ที เอช ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย